ว้าว ขึ้นแท่นเป็นนางเอกดาวรุ่งพุ่งแรงกันสุดๆไปแล้วนะคะสำหรับนางเอกสาวคนสวยหน้าหวานมาก มิ้นท์รัญชน์รวี นางเอกจากละครเรื่องดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรที่ประกบคู่กับพระเอกสุดจิ้นอย่างพีคกองทัพพีคค่ะ บอกได้คำเดียวเลยนะคะ ว่าสาวมิ้นท์ใช้คำว่าสวยได้เปลืองสุดๆทำเอา เอฟ ซี โดนตกแล้วโดนตกอีก จนลุกกันแทบไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดน้องมิ้นก็ได้ไปออกงานอีเวนท์ที่เวสเกต ในชุดเดรสสีเขียวสวยหวานจนละสายตาไปไม่ได้เลยล่ะค่ะ ขนาดพระเอกคู่จิ้นอย่างกองทัพพีคก็ยังอดใจไม่ไหวที่ต้องตามติด เอ้ย ตามไปให้กำลังใจแฟนสาว เอ้ย เพื่อนสาวกันที่งานแบบส่วนตัวส่วนตัวกันเลยนะคะ ทั้งแมสทั้งหมวกจัดเต็มแค่ไหน ก็ไม่พ้นออร่าความหล่อที่ทะลุออกมา จนทำ เอฟ ซี เห็นปุ๊บ ก็จำได้ปั๊บไปเลยล่ะค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อีเวนต์เดี่ยวกลายเป็นอีเวนต์คู่ไปแล้วอันเนอะ ความน่ารักของคู่นี้เกินต้านไหวจริงๆค่ะ